ครับผม John Mo Studio นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ท่าช้างเมเจอร์รัชโยธินนะครับ วันนี้มีงานลูกทุ่งแม่ขาหลวงนะครับ ผม อ่านว่าอะไรนะแม่ขาเนาะ ก็เขามาจากเชียงใหม่กันเลยนะครับ แล้วก็พวกเราทีมนักดนตรีจากกรุงเทพก็จะได้ร่วมงานกับเขากันในวันนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ มือกีตาร์ผู้ตื่นสายนะครับ น้องดีมนะครับผม <laughs> แล้วตอนนี้อาจารย์บิ๊กก็กำลังเซตกลองอยู่นะฮะ ผมไปเซตเครื่องผมบ้างดีกว่า และนี่คือน้องจอมนะครับหาที่ยืนกันเลยนะครับ เรามีเวทีกันอยู่แค่นี้นะฮะ น่าจะของนักร้องอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ ตอนนี้เรารอคนเดียวนะครับ มือเบสนะครับ และงานนี้นะครับ คีย์บอร์ดคู่เลยนะครับผม เป็น Roland Fantom 06 นะครับผม สปอนเซอร์ต้องมาแล้วนะครับ ใช้ขนาดนี้นะครับ มาแล้วนะครับ มือเบสของเรานะครับ จานอาร์มนะครับผม ทักทายแฟนเพจหน่อยนะครับ <laughs> สภาพเมื่อคืนคงจะหนักหน้าดูเลยทีเดียว รักกันหน่อยนะวันนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็ sound check เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พวกเราก็จะกลับไปหลับไปนอนกันก่อนนะฮะ นะฮะเจอกันอีกทีทุ่มครับผม แล้วก็ถึงเวลางานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเซตของกันอะไรกัน เตรียมลายดอกสวยเลยนะวันนี้ ตอนนี้ก็รอสมาชิกเอา wristband มาให้นะมือกลองมาถึงแล้วนะครับ มาถึงก่อนเพื่อนเลยนะครับ ตอนนี้อาจารย์บิ๊กได้เผาหัวด้วยน้ำเขียวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
น้ำเขียวแฟนตา แต่สูตรนิยมไทย
ถ้า <laughs> แนวนี้ถ้าเราไม่เผาหัวก่อนมือมันไม่ลื่นจริงๆนะครับ
ทีนี้แหละ
ตอนนี้เราก็รอมือเบสผู้ทรงพลังของเรากำลังเดินตลาดอยู่นะครับ หากับแก้มให้พวกเราแล้วครับ
สำหรับกับแก้มมือเบสด้วย ไอ้ดอกก็มีดอกสีส้มก็มีแล้วก็ดอกเอามา
สบายแล้วกูและนี่คือน้องจอมจากวงคุ้นนะครับ ฝากผลงานอะไรวงหน่อยไหมครับ
สองเพลงครับคายแบ็คเฮาส์
นะครับ
ไปดูได้
สามารถติดตามผลงานได้ที่ไหนครับ วงคุณครับ
ช่องแบ็คเฮาส์ครับ
ครับผม
จำไม่ได้ที่ลืมไม่มี
เกิดเมืองนอก มาเล่นละครบทชีวิตนั้น เสิร์ฟ ทัดดอกกัญชา โยโย่ ทัดดอกกัญชา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวย หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขากวนแม่ไทยคน แต่ลอยเขาแก้วดอกโอลิงเมาและพาแม่บอระดาเพราะเราเยอะๆทางสุนทรภูเช็คโกรทัศน์ อยากกับนคร ล้วนมีใจ เอไร คนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี